โอ้โห เปิดเช้ามานี่ตกใจเลยค่ะ คือตัวเลขมันกระโดดขึ้นมาแบบต้องขยี้ตาดูอีกรอบเลย ราคาทองคำในประเทศพุ่งขึ้นทีเดียว สองพันหนึ่งร้อย บาท นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาบนจอนะคะ แต่มันเป็นแรงกระเพื่อมที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาย่อยข้อมูลทั้งหมดที่ได้มากันค่ะ แต่เราจะไม่ใช่แค่อ่านข่าวให้ฟังนะ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เบื้องหลังตัวเลขมหาศาลนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่ มันเหมือนมีการชักเย่อกันของพลังสองขั้วที่มองไม่เห็นอยู่ ฝั่งหนึ่งก็ลากราคาขึ้นสุดแรง อีกฝั่งก็พยายามดึงรั้งไว้ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ใครกำลังชนะ แล้วทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไป เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวเลขหน้าฉากกันก่อนเลย ข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำเช้าวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประกาศปรับราคาขึ้น สองพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเทียบกับวันก่อนหน้า ทองคำแท่งขายออกไปอยู่ที่บาทละ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ส่วนทองรูปพรรณก็ขยับไปที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เรียกว่าใครตื่นสายอาจจะเสียดายเลยนะคะ
ครับ ซึ่งตัวเลขบ้านเราก็เหมือนกระจกที่สะท้อนภาพจากตลาดโลกมาอีกที ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากราคาทองคำ spot หรือ Gold Spot ที่ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ประกอบกับค่าเงินบาทแถวๆ สามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ สองตัวนี้คูณกันออกมาเป็นราคาที่เราเห็นกัน แต่หัวใจของเรื่องในวันนี้ไม่ใช่แค่สูตรคำนวณครับ แต่เป็นเรื่องราวที่ผลักดันตัวเลขพวกนี้ต่างหาก
ใช่เลยค่ะ เพราะการขึ้น สองพันหนึ่งร้อย บาทในวันเดียว มันบอกเราว่าต้องมีเรื่องไม่ธรรมดาเกิดขึ้นแน่ๆ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยการชักเย่อที่ว่านี้กันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากฝั่งที่ออกแรงดึงราคาขึ้นก่อนเลย อะไรคือพลังที่มหาศาลขนาดนั้นคะ
พลังขับเคลื่อนฝั่งขาขึ้นรอบนี้มาจาก สอง เรื่องใหญ่ ๆ ครับ เรื่องแรกคือความกลัว ที่มาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งในข้อมูลมีประเด็นที่น่าสนใจมากคือ การที่นายกรัฐมนตรีกรีนแลนด์ออกมาพูดว่าสหรัฐยังคงต้องการที่จะควบคุมกรีนแลนด์อยู่
เดี๋ยวสิคะ กรีนแลนด์เหรอคะ เอาจริง ๆ มันฟังดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก ๆ เลยนะ ทำไมประเด็นแบบนี้ถึงมาเขย่าตลาดทองคำโลกได้ขนาดนี้ล่ะคะ
อาจกำลังเปราะบางอยู่แล้ว การมีข่าวความขัดแย้งที่ไม่คาดคิดโผล่ขึ้นมา แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือดูไกลตัว มันทำหน้าที่เหมือนก้อนหินที่โยนลงไปในน้ำนิ่งๆ แล้วสร้างแรงกระเพื่อมออกไป มันเป็นตัวกระตุ้นเตือนนักลงทุนว่า โลกยังไม่สงบนะ ความไม่แน่นอนยังซ่อนอยู่ทุกที่ แล้วพอความรู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น สัญชาตญาณแรกของเงินทุนก้อนใหญ่ ๆ ก็คือวิ่งไปหาหลุมหลบภัย
ซึ่งก็คือทองคำนั่นเอง
ถูกต้องครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนรู้สึกว่าต้องหาอะไรที่ปลอดภัยถือไว้ก่อน แล้วพลังที่สองที่ช่วยดึงราคาขึ้นล่ะคะ คืออะไร
พลังที่ สอง คือความคาดหวังต่อนโยบายการเงินของสหรัฐครับ ในข้อมูลระบุว่าหนึ่งในผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นสายพิราบ
สายพิราบก็คือสนับสนุนการลดดอกเบี้ย
ใช่ครับ เขายังคงได้ดำรงตำแหน่งต่อไป เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวบุคคล แต่เป็นการส่งสัญญาณให้นักลงทุนทั่วโลกเห็นว่า กลุ่มอำนาจที่อยากจะให้ดอกเบี้ยต่ำ และอาจจะอัดฉีดเงินเข้าระบบเพิ่มเติม ยังมีอิทธิพลสูงอยู่ในเฟด
ซึ่งถ้าดอกเบี้ยต่ำ เงินดอลลาร์ก็จะน่าสนใจน้อยลง คนก็จะหันมาหาสินทรัพย์อื่นอย่างทองคำแทน เท่ากับว่าเรามีหมัดแยบจากความกลัวเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็มีหมัดฮุกตามมาจากความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยต่ำ สองแรงบวกนี้ก็เลยดึงราคาทองพุ่งขึ้นมาอย่างที่เห็น
ถูกต้องครับ เป็นการประสานงานที่ทรงพลังมาก แต่ในการชักเย่อมันไม่มีทางที่จะมีทีมที่ออกแรงอยู่ฝั่งเดียวครับ
นั่นสิคะ เพราะถ้ามีแต่แรงซื้อ ราคาก็คงไปไกลกว่านี้แล้ว งั้นเรามาดูอีกฝั่งของเชือกกันบ้างดีกว่าค่ะ มีพลังอะไรที่พยายามดึงรั้งราคาไว้ ไม่ให้เตลิดไปไกลกว่านี้
ฝั่งที่ดึงรั้งไว้ก็มีพลังไม่น้อยเลยครับ มาจากสหรัฐเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องภายในประเทศ เรื่องแรกคือความวุ่นวายทางการเมืองของสหรัฐเองมันลดลง การที่ประธานาธิบดีทรัมป์ในตอนนั้นยอมลงนามกฎหมายงบประมาณทำให้หน่วยงานรัฐที่เคยปิดไป กลับมาทำงานได้ปกติ มันเหมือนการถอดสลักระเบิดเวลาออกไปลูกหนึ่ง ความกังวลในตลาดการเงินโดยรวมก็ลดลง ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำก็เลยโดนดึงกลับมานิดหน่อย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าพายุข้างนอกยังแรง แต่ในบ้านตัวเองเริ่มสงบลง คนก็เลยใจชื้นขึ้นมาบ้าง ความต้องการเกราะกำบังอย่างทองคำก็เลยลดลงไปเปราะหนึ่ง
ใช่ครับ และมีอีกแรงดึงที่สำคัญคือ สัญญาณบวกทางการทูต มีการเปรยๆออกมาจากประธานาธิบดีทรัมป์ว่าอาจจะมีการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์รอบใหม่ ซึ่งประเด็นนี้มันตรงกันข้ามกับเรื่องกรีนแลนด์โดยสิ้นเชิงเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าเรื่องกรีนแลนด์คือการสร้างความตึงเครียด เรื่องนี้ก็คือการลดความตึงเครียดระดับโลกลง ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ความน่าสนใจของทองคำในฐานะหลุมหลบภัยลดน้อยลงไปอีก
โห มันเป็นการสู้กันของเรื่องราวที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งข่าวร้ายระดับโลกที่ดันราคาขึ้น แต่ก็มีข่าวดีในอเมริกาและสัญญาณทางการทูตที่คอยดึงราคาลง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ในข้อมูลมีอีกจุดหนึ่งที่ดูแล้วยังงง ๆ อยู่ คือบอกว่ากองทุน เอส พี ดี อาร์ ที่เป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลับเทขายทองคำออกไป สามจุดเจ็ดสอง ตัน อันนี้มันสวนทางกับความรู้สึกมากเลยค่ะ ในวันที่ราคากำลังพุ่งทะยาน ทำไมผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดถึงกลับเป็นคนขายล่ะคะ มันเหมือนหน่วยดับเพลิงขายน้ำตอนไฟไหม้เลยนะเนี่ย
คำถามนี้ดีมากครับ และนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากข้อมูลชุดนี้เลย การกระทำของ เอส พี ดี อาร์ คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เรียกว่า smart money หรือเงินทุนของรายใหญ่ที่มีวินัยสูงครับ ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยอาจจะกำลังตื่นเต้นกับข่าว แล้วก็แห่กันเข้ามาซื้อเพราะกลัวตกรถ
โฟโมที่เราเรียกกัน
ใช่ครับ กองทุนขนาดใหญ่เขาไม่ได้เล่นเกมตามอารมณ์ครับ เขามีเป้าหมายราคาที่ชัดเจน พอราคาพุ่งขึ้นมาถึงจุดที่เขาวางแผนไว้ เขาก็ทำการขายทำกำไรตามวินัย
หมายความว่าเขาไม่ได้มองว่าทองจะตก แต่แค่ทำตามแผนที่วางไว้หรอคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการส่งสัญญาณเตือนสติให้นักลงทุนรายย่อยได้ดีเลยว่า อย่ามองตลาดเป็นเส้นตรงแค่ขึ้นกับลง แม้ในแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่ง ก็จะมีการขายทำกำไรของรายใหญ่เกิดขึ้นเสมอ มันบอกเราว่าตลาดมีความลังเลซ่อนอยู่ และผู้เล่นที่ฉลาดที่สุด มักจะเป็นคนที่ขายตอนที่คนอื่นกำลังโลภที่สุดครับ
เป็นมุมมองที่เฉียบมากค่ะ สรุปว่าภาพการชักเย่อมันซับซ้อนกว่าที่คิดอีก คือนอกจากจะมีแรงดึงจากปัจจัยมหภาคแล้ว ยังมีผู้เล่นรายใหญ่ที่คอยกระตุกเชือกเพื่อทำกำไรเป็นระยะระยะอีกด้วย แล้วจากภาพที่วุ่นวายขนาดนี้ เราจะพอประเมินทิศทางของเชือกเส้นนี้ ในระยะสั้นๆต่อไปได้ยังไงคะ
แน่นอนครับว่านี่คือการวิเคราะห์จากภาพปัจจุบัน ไม่ใช่การทำนายอนาคตนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพทางเทคนิคที่ให้มาบทสรุปก็คือ ฝั่งที่ดึงราคาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่ครับ ภาพรวมหลักของราคาทองในตลาดโลกยังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าแนวโน้มขาขึ้น
แนวโน้มขาขึ้น ในข้อมูลมีการใช้คำว่าแนวรับกับแนวต้านด้วย ซึ่งคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้น ช่วยอธิบายแบบง่ายๆ ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพว่าราคาทองกำลังเดินอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับ แนวรับก็เหมือนกับพื้นห้องที่แข็งแรงมาก ทุกครั้งที่ราคาตกลงมาแตะที่พื้นนี้ก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามาดันไว้เสมอทำให้ไม่ทะลุลงไปง่าย ๆ ซึ่งในข้อมูลระบุว่าราคาทองได้ลงไปทดสอบพื้นที่ระดับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาได้สำเร็จ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีว่าพื้นห้องยังแข็งแรงอยู่ครับ
แล้วแนวต้านล่ะคะ
แนวต้านก็คือเพดานห้องครับ พอราคาลอยขึ้นไปชนเพดาน ก็มักจะมีแรงขายกดเอาไว้ทำให้ผ่านขึ้นไปได้ยาก ซึ่งเป้าหมายต่อไปของราคาทองก็คือการขึ้นไปท้าทายเพดานที่ว่านี้ที่บริเวณ ห้าพันห้าสิบสอง และ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าเมื่อขึ้นไปชนเพดานแล้ว อาจจะมีการย่อตัวหรือปรับลดลงมาพักเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องปกติครับ
เพราะฉะนั้นภาพระยะสั้นก็คือยังมีแรงส่งให้ขึ้นไปทดสอบเพดานที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่ก็อาจจะไม่ได้ไปแบบรวดเดียวอาจมีพักบ้าง แล้วมีจุดไหนที่เป็นโซนอันตรายที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ แบบว่าถ้าหลุดตรงนี้ไปนี่เรื่องเปลี่ยนเลย
มีครับ จุดนั้นก็คือ ถ้าพื้นห้องที่เราคุยกันเมื่อกี้ เกิดพังลงมา ในข้อมูลระบุแนวรับสำคัญถัดไปที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ถ้าหากราคาทองไม่สามารถยืนอยู่ได้ และร่วงหลุดระดับนี้ลงไป นั่นจะเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก ว่าเกมอาจจะเปลี่ยนแล้ว ทิศทางขาขึ้นที่คุยกันมา อาจจะจบลง และตลาดกำลังจะเข้าสู่ช่วง ปรับฐาน หรือการปรับตัวลดลงอย่างจริงจังแทนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้คนที่ฟังอยู่ตอนนี้ได้ประโยชน์สูงสุด เรามากลั่นกรองทั้งหมดที่คุยกันมาให้เป็นข้อสรุปที่กระชับและนำไปใช้ได้จริงกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ผมสรุปให้เป็น สอง ประเด็นหลักๆ นะครับ ประเด็นแรกคือ ตอนนี้ราคาทองอยู่ในช่วงไหน คำตอบคืออยู่ในแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้น แต่เป็นขาขึ้นที่กำลังเดินเข้าใกล้จุดวัดใจสำคัญ นั่นก็คือเพดานราคาหรือแนวต้านที่เราคุยกัน และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันเป็นช่วงเวลาที่การชักเย่อกันระหว่างความกลัวกับความหวังกำลังเข้มข้นถึงขีดสุดเลยครับ
ค่ะ และประเด็นที่ สอง ซึ่งสำคัญมากสำหรับคนทั่วไปคือ แล้วเราควรจับตาดูอะไรเป็นพิเศษช่วงนี้ เพื่อที่จะได้ตามเกมทัน
สิ่งที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดมี สาม เรื่องครับ หนึ่ง คือข่าวการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ข่าวพวกนี้คือตัวชี้วัดอุณหภูมิความกลัวของโลก ยิ่งมีข่าวตึงเครียดออกมามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นแรงส่งให้กับราคาทองมากขึ้นเท่านั้น สอง คือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐที่กำลังจะประกาศ อย่างเช่น ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร และดัชนีภาคการบริการ พูดง่ายๆ คือตัวเลขพวกนี้เป็นตัวชี้วัดสุขภาพเศรษฐกิจของสหรัฐ ถ้าตัวเลขออกมาดีเกินคาด ก็จะไปเพิ่มพลังให้ฝั่งที่ดึงราคาลง แต่ถ้าตัวเลขออกมาแย่ ก็จะยิ่งไปเติมเชื้อไฟให้กับราคาทอง และเรื่องสุดท้ายที่จับต้องได้ง่ายที่สุดคือ ระดับราคาสำคัญที่เราคุยกันไปครับ เหมือนดู scoreboard ของการชักเย่อให้จับตาดูว่าราคาทองโลกจะยืนเหนือพื้น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงหรือไม่ และจะสามารถพังเพดานที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปได้หรือเปล่า ตัวเลข สอง ชุดนี้จะเป็นเหมือนป้ายบอกทางที่ชัดเจนที่สุดสำหรับทิศทางต่อไปครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ได้ทั้งภาพใหญ่ของสมรภูมิชักเย่อปัจจัยของแต่ละฝั่ง ไปจนถึงจุดสังเกตการณ์ในสนามรบจริง ก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งค่ะ การที่เราได้เห็นการชักเย่อที่รุนแรง จนสามารถเหวี่ยงราคาสินทรัพย์ที่ได้ชื่อว่าปลอดภัยที่สุดอย่างทองคำได้ถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทในวันเดียว จากหัวข้อข่าวเพียงไม่กี่เรื่อง มันอาจจะกำลังบอกอะไรเรามากกว่าแค่เรื่องราคาทอง มันกำลังสะท้อนให้เห็นว่าเชือกที่ทุกฝ่ายกำลังดึงกันอยู่นี้ หรือก็คือระบบเศรษฐกิจโลกทั้งหมด มันอาจจะกำลังเปราะบางกว่าที่เราคิดไว้มากแค่ไหนกันแน่คะ